ขนาดนี้เวลา5 ทุ่มลมแห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้ คือเก่าครับผม คือเก่าลมแห้งก็มาครับผม ลมค่อยก็มาครับ5 ทุ่มครับผม คาดว่ามื้อนี้สิกลับจากตี 2มื้ออื่นหยุดครับมื้ออื่นหยุดพอดี ครับ ลมพี่น้องเอ้ย ลมแรงขนาดเลยครับผม ทีมงานละวีเพิ่นมาไปจั่งใดน้อ เถียงนาหม้องเก่าหมายเก่าพี่น้องเอ้ย หมายเก่านะครับ ช่วงนี้หนูกำลังท่อนครับผม ออกยากแต่พอก็พอได้ครับผม พอได้ครับเอาฝากติดตามนะครับผม สูตรป่าแตกเซลล์ผู้ฮ้ายนะครับผม ใครสนใจการทำตอกล่อหนูนะครับเข้าไปดูทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับผม ฝากติดตามครับมื้อนี้เดี๋ยวอีพาแบกกลับบ้านจากตี 2กลับบ้านครับผม มึงลมมือพี่น้องเลย ลมแฮงครับ ออกดีอย่างขนาดครับมื้อนี้ หนูออกดีครับผม นะครับผม โอ้ยแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย มีแต่บักเป้งๆเลยครับผม ลมยางแฮงครับ เอาครับผม ไปกันต่อครับเก็บครับ โดนอีกแล้ว ห่างจากจุดเก่า ห่างจากจุดเก่าประมาณ19ครับ19คนย่างครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับหนูมันจะมีถิ่นของมันนะครับผม นะครับสังเกตมองได้ครับหนูมันจะมีถิ่นของมัน ครับ ขยับไปอีกนิดเดียวเราตีต่อเลยครับผม ขอเก็บครับ ไซส์สวยๆครับผม เก็บครับหมานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอาครับผม ตอกไม้ไผ่3ฤดูขนาด30 เซน มาชมกันครับ นะครับ ยาวเหยียดนะครับผม ไป ครับ นี่เลย ฝากติดตามครับผมช่องเซลล์ผู้ฮ้ายด้วยครับผม ฟุกคือเก่าครับพี่น้อง นะครับสูตรป่าแตกสายแบกออกจากป่าอย่างเดียวครับผม ติดตามทางช่อง YouTube นะครับวิธีทำตอกนะครับ ทำได้ทุกคนนะครับลองทำดูนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube เซลล์ผู้ฮ้ายครับผมวิธีการทำตอกครับผม